เป็นเรื่องที่ช็อกแฟนบอลเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่พอสมควรครับ เมื่อ PepGuardiola ผู้จัดการทีมจอมเฮียบ ตัดสินใจปล่อยชูเอาคันเซโลแบ็กตัวเก่งของทีมไปให้กับบาเยิร์นมิวนิกทั้งที่ในช่วงตลอดเวลาที่ผ่านมาครับคันเซโลถือว่าเป็นนักเตะตัวหลักของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาโดยตลอด โดยเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาคันเซโลลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไปถึง สามสิบหก นัด จากโปรแกรมพรีเมียร์ลีกทั้งหมด สามสิบแปด นัด ซึ่งแน่นอนครับว่าการย้ายทีมแบบนี้ถือว่ามีความน่าสงสัยอยู่พอสมควร โดยสื่อมวลชนก็พยายามขุดคุ้ยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โดยหลังจากชาวคอนเซโลครับลงเล่นให้กับทีมชาติโปรตุเกสในฟุตบอลโลกที่กาตาร์แล้วกลับมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้คันเซโลไม่ถูกส่งลงสนามเลยสักนัด และมีข่าวครับว่าคันเซโลกับ PepGuardiola มีปากเสียงระหว่างการฝึกซ้อม โดยแบ็กซ้ายชาวโปรตุเกสรายนี้ครับรู้สึกไม่พอใจที่ไม่ได้ลงเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับอาร์เซนอลเมื่อสัปดาห์ก่อน นอกจากการมีปากเสียงกับ PepGuardiola แล้ว มีข่าวครับว่าคันเซโลมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมทีมอีกด้วย ทำให้อาวุธชิ้นสำคัญของทีมอย่างคันเซโลกลับกลายเป็นผู้ที่สร้างบรรยากาศอันขุ่นมัวให้กับการฝึกซ้อม ทำให้ PepGuardiola ต้องตัดสินใจปล่อยตัวคันเซโลไปในที่สุด ซึ่งเรื่องราวบาดหมางระหว่างทั้งสองครับมีเพียงแต่คนวงในเท่านั้นที่จะออกมายืนยันได้ว่าเป็นไปตามข่าวหรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามครับหลังจากที่คันเซโลเปิดตัวกับไบเยิร์นมิวนิกคันเซโลก็ทำการบล็อกอินสตาแกรมของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างรวดเร็ว และหลังจากนั้นก็ออกมาแถลงข่าวถึงสาเหตุของการย้ายทีมว่าเขาย้ายทีมเพราะเขาไม่มีโอกาสลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเอง จริงๆแล้วที่มาที่ไปของคันเซโลกับ PepGuardiola น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการปกครอง การดูแลทีมของกวาดิโอล่าได้พอสมควรเหมือนกันครับ เพราะเมื่อเป๊ปเห็นว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากการไม่ยอมรับการตัดสินใจของเขา ต่อให้สำคัญแค่ไหน ก็ถึงเวลาที่ต้องปล่อยตัวเขาออกจากทีมไป ส่วนคันเซโลก็คงต้องทบทวนตัวเองกันหน่อยครับว่า ฟุตบอลไม่ใช่กีฬาที่จะเล่นเก่งคนเดียวแล้วทีมจะประสบความสำเร็จ